ต้มมันน่ะนี่ มันหยังแม่
มันยอ
ล้างมัน
เอาหาบอกคุณมาไฟถุงหนึ่ง มันปูมันจะไปหนึ่งเอา
ต้มมัน เบิ่งหยังพ่อ
เพราะว่าอายุยังถือว่าน้อยเลยครับเพชรแท้สิบเจ็ดแล้วตาเนี่ยยี่สิบ
มวย
แม่นกว่านะครับจังหวะนี้จังหวะแรกหมัดกันครับ เนี่ยครับถือว่าแม่นกว่าเลยครับทางด้านของเพชรแท้ และดูจังหวะนี้ครับสายหลุดนะครับโดนแข้งซ้ายของ
พวกนั้นปลูกแล้วบ่ยางพวกนั้นปลูกยัง
ยากบ่
อ่า
กูรู้กูพูดแล้ว
บ่
แล้วยังท่านตกอีก
ยังแต่ในเถียงโอ้ยังแต่พวกมันตกเถียง
นึกว่าปลูกในกันแท่หน้าก็ปลูกก็ได้เลยในกันแท่
แต่น้ำติดกัน
ที่บันไหนเขาปลูกในกันแท่วะ
มันข้างนอก
มันมาเก็บไปอยู่ใน บัดย่ามัน เขาชอบปลูกสวนมันก็มียาง
อืม
มันเป็นเงา ปันแต่แล้ว
แต่เห็ดที่ออก
ต่อไปของกระเจ้าไก่มาหนีเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ไก่มันเคลียในป่ายาง
ทุกมือนี่เขาไปหาเก็บเห็ดในป่ายาง้
แล ว
เฮ็ดมีวะ
ที่ดอกกินนู่นมันก็เกิดจังสีที่ในเงายางสีมันอยู่ข้างนอก
ที่นู่นก็มีอันน่ะ
ที่นู่น
เออกินนู่นแดง
พวกด้วนเนาะ
มันก็มันธรรมศาสตร์เขาก็ล้อมมัน
คงด้วนหยังวะ
เขาก็ว่างแผนล้อมมันสนิทเลยมัน
คนนี้มีอยู่หันอยู่สามสองตุ่มสามโพด เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวเรา อันนี้ของมันนี่มัน
หมดแล้วหน่วยมันหวานเนี่ยวันนี้ตัวนี้มันหมากแล้ว
เฮ็ดก็เฮ็ดมาหันกันกันมุ่งมาหันกันเอาไม้ม้วนนั่นออกเฮ็ดแต่ข่อยก็
หยัง
เอาหมูข่อยมาตั้ง รอเสาหัวตัวมัน
อืม
มันบอกว่าเป็นหัวใหญ่เลยข่อยก็เฮ็ดเอง ก็ฝังไปเรื่อยรอเรื่อยข่อยรอบมันมีคิดเลยนะ หลัง
เฮ็ดหยังอยู่นี่ โอ้นี่ปลูกหยังผักนี่วะ ชะอมวะนี่
แต่พ่นจะเปิดตัวมาครับ
ว่าบ่มีน้ำหรอมั้ง
หมอมีพวกเราว่าว่าอันนี้ได้ตัวนี้ปัญหาอะไรที่ไหลคอยเถอะวะได้อยู่ มันตันอยู่มันสายมันเงาให้โอ้สายตัวนี้สองเมตรเลย
ได้หยัง
ตัวนี้อะไรเนี่ย
มีมีปลาบ่ หรือว่าเขามาเอาไปเบิดล่ะ ฮะ หรือเขามาทอดไปเบิดล่ะ
ไม่ตัวหัว ได้สี่รุ่น ได้อยู่ตัวนี้ไม่หน่อยเลย แต่ปลาเสือเสือมันแห้งอยู่เลยแต่ว่ามันหนามมันบ่แห้ง สีเกี่ยวของของโต
โอ้เอาเพื่องมาลงอย่างนี้วะ
สายตัวนี้มันยาวแห้งมันสิบสองเมตรสายดูดมันลึงได้นะที่
บ่บ่ไอ้ปกปกไอ้ปกนี่คือคือปกไอ้ อ๋อบ่ให้อันนี้ไอ้ที่ว่า
ไม่ยาเกิด
หญ้าเกิด
ไม่ยาเกิดแล้วก็ตัวนี้มันเปื่อยลงมันหากย่างมันสิดูดเอาไปกิน
อ๋อ วิธีการเกษตร
เอาแล้วมันบ่ได้ปลูกยาง
แนวคิดการเกษตรเพิ่น
ยังไม่ที่เขาบอก
ซื้ออยู่ซื้ออยู่ซื้อซื้อปิ้งไก่มาอยู่ กับเห็ด
เห็ดยังไง
บ่ได้ซื้อหยังยังบ่ยังดอกข้อยกินง่ายๆบ่ยากดอก